อืม
แข็ง
โมเดลแต่น้ำปลา
เดี๋ยวกู stop ไปเองกูเลย
ทีนี้ก็เปลี่ยน
กูคือว่าเหรอวะ
ใส่เลย
ต้นก็เปลี่ยนแล้ว
มิกเลย
ใส่เลย
อะไรนี่ โซจู
เปลี่ยนหมดแล้ว
โยเกิร์ต
โซจูโยเกิร์ต
เดี๋ยวก็ให้เปลี่ยนลูก อย่าลืมว่า
อ่า
ผมผมไม่ไม่ว่าเลย
อ่าขวดที่
เออ
ผมยอมเพราะว่า
สอง
ก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ขวด
นั่นแหละ
ด่า
ที่สองสองขวด
ก็นั่นแหละพ่อ
ด่าด่าแรง
ลงไป
ภูมิใจ
แค่ไหน
เออพ่อ
ข้าวขาวบอก
เพราะว่า
ทีนี้
เอ้า
ผมเคยเคยผิด
เหมือนกันกับพ่อ
เออกูกดแล้วสี่สิบดีกรีนิยมไทย
ผมเคยผิดครับแต่ว่า
เอามาโชว์อีกสิ
แต่พ่อเดี๋ยวนี้บอกแล้วว่า
แต่พ่อเขาไม่เถียง
เออ
ไม่เกี่ยวกับใคร
นี่
อะไร Full Moon Red
ยังไม่ให้ เกียรติเลยเนี่ย
Wine Cooler เทลงไป
นี่พ่อ
ไหนก็
ไม่อยาก
อันนี้คือบาลันดี
ที่ใช้สารส้มดีๆ
ไม่เออ
แต่ข้ามมือ
ฮะ
นี่เออ
เจ้า
โอ้
มาถิ่นกูเออเออพูด
โหฟูฟ่อง
ถือว่าไม่
ฮะ
เออ
เป็นไรครับ
ร้อยจ้ะ
บอกมันแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ้าวผม
พ่อเปิด
ทำ อะไร
ต่อไป
ลงไป
M
คนอย่างนั้น คนอย่างนี้
เกินร้อย
พี่อย่างนั้น พี่อย่างนี้
M ร้อยห้าสิบนั่นเอง
คอยเจ้าคอยเจ้า
ทำไมมันเลอะจังวะ
ไม่คน
เตือน
โอ
ถ้าอยู่ก็อยู่เด้อต้น
เค ต่อ spice
ไป
spice
อยากให้
ไม่ได้ยังเลยเนี่ย
spice
สูตรหนูสูตรหนู
ลูกสองคนนี้
ฮะ
ไม่ได้ยังอ่ะ
ครองชีวิตอยู่ไปน
สูตรหนู
เออ
านๆมีลูกมีหลาน
เขาเรีย
สวดเขาสวด
มันจะไม่ได้กิน
กว่า
เขาสวดเขา
ดู
เราตอนนี้
แล้วแต่เขา
ค็อกเทล
หลักๆจะทำมาหากินแล้วก็
ค็อกเทลต่างชาติ
ใช่ใช่
ชเวฟค่ะชเวฟ
ทำอะไรมันถูก
ต่อไปชเวจัดไป
โค้งแขกครับโค้ง
ใจต้นเด้อ
ครับ
แขก
เข้าใจ
ไป
บุมบุม
เด้อ
เข้าใจครับ
บุมบุมบุ
ไปอยู่อยู่ไป
มันต้องมันเป็น
มบุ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 
โค้งแขก
หน้าที่ผมอยู่แล้วที่ผมต้องทำ
มบุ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 ม
ไอ้นี่มันจะ
สงกรานต์
ดื้อหน่อยอยู่
สูตรนี้ใครใช้ใช้ได้เลยนะจ๊ะ
ไอ้นี่มันจะดื้อหน่อย
ต่อไปก็
ใส่ไป
ว่าละว่าละ
กะโตะกะโตะ
ก็ต้านโควิด
เกลือบักนาว
โควิด
เกลือมะนาวอยู่หลังบ้าน
โควิดมา
อ่าย่างไปเอาเกลือ
ว่าไปแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วบักนาวให้หนูนะ
ไม่ไม่ไม่
เกลือแล้วบักนาว
ลูกหลานเข้าใจเพื่อนแล้ว
ใส่เข้าไป
ไม่พอไม่พอไม่พอ
วุ้นจ้ะ
เพราะว่าการโควิดมันก็
ใส่ไป
ตอบกัน
ไม่เป็นไร
กันหน่อย
พ่อพ่อพ่อเง่ากับเง่า
โควิดบ่ได้กินนี่
ยาวก็มัน
พอแล้ว
ไม่ได้พิษนี่ยัง
เอาไว้ให้รักกินนะ
อัดหูให้ตัว
โอ้ปวดหัวเลยนะ
เยลลี่ใส่ไป
ยินว่า
เออแล้วมา
นี่ว่า
ต้องโง่จะบอกกันนะ
เอากูไม่ได้เมาเลยเนี่ยเมากูจะมานั่งไหนอยู่
อ้าว
พิซซ่าของใคร
แล้วก็
ปวดหัวเจ้า
ลงมาเป็น
โอ้ย
เจนเล่
ไม่อยากกินเราอ่ะ
ใส่ไป
เราหมดแล้วบ่
ใส่ไปอีกเพื่อสีสันอันสวยงาม
เจ้าอย่างมาก
เดี๋ยวเราเพลง
ถ้ากูว่าเขาหมู
มาพ่อ
เพราะนี่
เราหมดแล้วบ่
อันนี้
มียาเส้นเหรอ
มี house lice ก็
ยอมไหมล่ะยา
อย่าสูบไปต้องในต้อง
ใส่ spice
สักสองแสน
เกลือกับมะนาวรอเกลือกับมะนาว
มัสนาว
ถ้ายัง
กูได้เต็ม
มัส
ใช่
เออ
นาวลง spice
เออ ก็ใช่แล้ว
ก็คุยกับลูกชาย
ลงต่อ spice คอนกับบอยใหญ่ใหญ่
แก้วมา
คนลง spice
แก้วมาจ้ะ
อ่า เสร็จเรียบร้อย
นี่แรกก่อนพูด
เสร็จเรียบร้อยจ้ะ
ต่อไปก็
มันไปเที่ยวมันก็
ยังไปเที่ยว
ตักใส่แก้ว
ใส่เลย
ใส่เลยเฮา
กูยังขึ้นมานั่นเอ็น
เดี๋ยวดูว่าบ้าน
ใส่เลย
เต็มแก้วไปเลยไหนไหนอันอุปกรณ์เฮาอันเอ่อที่ปี
เอ็นก่อน
ว่างไปเที่ยวมันก็ว่างไปเที่ยว
โป้อ่ะเอาปีโป้ใส่ ตัก
ใส่เรียบร้อยแล้ว
ตอนปีโป้ใส่ได้ไหมโอ้มันมีนี่เด็นี่เด็
มาปีโป้ที่ตัดอันนี้เยลลี่จ้ะ
เจ้า ไปเก๋ไม่อยู่หนีไหมเนาะ
เออเยลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เลยเปียด
กูจำว่าอะไร
แก้วเช็คมีประโยชน์นะจ๊ะ
แก้วเช็คด้วยนะคะ มีประโยชน์ใส่แก้วส่วนตัวเช็คเช็คของเจ้าของ